ไหน อ่านำไปเลย พาไปดู
ชุดว่ายน้ำ
โอ้โห นี่เหรอ อาเขตไปไปเข้ากลุ่มกับเขาไป ลูกจระเข้ โอ้ เอแค่ บ๊ายบาย
หลังจากนั้นให้น้องๆพักดื่มน้ำสามนาทีนะครับเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วส่งน้องขึ้นไปที่เดิมนะครับ ข้างในเลยนะครับ
เอแค่ อาเขตเรียกอาเขตด้วย นี่ก็บรรดาพ่อแม่นะฮะ โอ้ไอแค่โอ้ไอแค่ โอ้โห เก่งจริงอาเขตแล้วทีนี้ โอ้ โอ้ เอ้ยอย่าปล่อยนะอาเขตอย่าปล่อยนะ โอ้อาเขตเก่งเว้ย โอ้โห อะไรอาเขตมีอะไรอยู่ข้างใน
มีเต่าด้วย เต่าอ่ะ
โอ้ โอเคเลย
พ่อจระเข้ยักษ์
โอ้จระเข้ยักษ์โอ้ มีเป็ดอีกเหรอ เอาเอาไป
ไปตรงกลาง
โอเค
ไปที่เพื่อนนะครับ แถวบนต้องจับแน่นนิดนึงครับ
แค่
โอเค
ทำไมไม่ทัน อ้าวอาเขตอาเขตอาเขต โอเค
สกายจับแน่นๆนะน้องนั่งอยู่ข้างล่างเต็มเลยนะ
โอเค
แถวบนต้องจับแน่นๆนะครับห้ามปล่อยนะครับ
เออ โอ้โหไอ้แค่มองกล้อง
นะครับเดี๋ยวเราไปจับจริงกันในบ่อนะครับเดี๋ยวเราไปจับจริงกันในบ่อกบนะครับตอนนี้เลยสามขวบสี่ขวบห้าขวบ เดินลงมา เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว
ไอ้แค่
ที่ตา
ระหว่างรอเอแคอาเขตก็พาชมบรรยากาศในสวนลุงอ้วนนะฮะ ก็จะเป็น เป็นมีต้นมะพร้าวนะปลูกต้นมะพร้าวด้วยลุงอ้วน แล้วก็มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงเลี้ยงไก่นะฮะเลี้ยงเต่า อยู่ตรงนี้นะฮะ มันก็เป็นกาแฟด้วย โอ้โห กลุ่มของ เอ แค อาร์ เค นะฮะ กำลัง อาร์ เค คนแรกเลยโอ้มันเดินเป็นเว้ย เอ แค โอ้ย เดินไวเดินไว อันนี้ก็ฐานต่อไปนะฮะ ตอนนี้สองคนนี้ก็กำลังต่อแถวนะฮะเพื่อที่จะโหน โหนเชือกนะเพื่อนเขาโหนกันเลยนะเนี่ยฮะ ตรงนี้จุดนี้เป็นจุดที่ผู้ปกครองเข้าไปไม่ได้นะเราก็ แอบถ่าย เอแคกับอาเขตเอานะฮะ เอแคก็ไม่ได้กลัวอะไรอาเขตก็โดดดงยองแล้ว energy สูง มาแล้วมาแล้วถึงตรงนี้แล้ว ยังเอ้ยโดดยัง เอแคก็โดดยองนะฮะ นี่ก็มาอีกแล้วนะ อาเคตอาเคตก่อน ยังยิ้มนะยังยิ้มล่านยังยิ้มล่านนะฮะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะฮะให้เขาได้ฝึกทักษะแล้วก็ห่างไกลจากโทรศัพท์นะฮะ นี่แหละ โอ้โหไต่แล้วไต่เชือกอือเป็นเป็นเกือบหลุดมือ เอแคเอแคก็ยังน้องเอแคก็ไวนะฮะ เก่งทั้งคู่เลย น้องเอแคก็กำลัง โอ้โหน้องเอแคเก่งฮะ ข้ามมาได้แล้ว ด่านต่อไป โอ้ด่านต่อไปเป็นอันนี้ฮะ เป็นเดินข้าม เดิน เดินเหยียบต้นในนี่นะ ต้นมะพร้าวโห คนต่อไปเอแคตึ้งดึง ดึบดึบ ดึบ ดึบ ดึบโอ้โหเก่งมาก โอ้โหแต่ละคนเก่งมากเลยนะฮะเอ้ยคนนี้ก็เก่ง โอ้คนนี้ เอาคนต่อไปตามมาเลย เออเอ้ยรอดอ่าเอแค่ เอแค่เอแค่ เอแค่โอ้โหเอแค่ก็ถึง อาเคส อาเคส เฮ้ยโอ้โหไม่ตกเว้ยโอ้โห โอ้โหเก่งมากเลยแค่พ่อถ่ายทันนะเมื่อกี้ ถ่ายทันอยู่ไหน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 สัมภาษณ์หน่อย ดีไหม
ด่านต่อไปได้เลย
ด่านต่อไปโอ้โห ไปเลยบ๊ายบายอะ
แม่ ด่านต่อไปบ๊ายบายค่ะ เคครับไปไหน
ใครมานี่ยายก็มา อันนี้อะไรบ่ออะไร โอ้มีกบไหมล่ะ มี นี่ก็เป็นบรรยากาศ
มีใครรู้บ้างครับว่าในโลกของเราเนี่ยมันมีสัตว์อยู่ชนิดหนึ่ง ไอสัตว์ตัวเนี้ยเขาได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ วิ่งเร็วที่สุดในโลกเลยใครรู้ยกมือ ยกมือ อะไรครับ กบ เสือชีต้าเอาไปสิบคะแนนค่ะอ๋อ เอามานี่ก่อนเลย มานี่เลย โอเคหยุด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 โอเค ตัวนี้คืออะไรครับ นกกระจอกเทศภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรนะ ออสตริชเอาอันนี้วงกีเบิร์ดเลย ออสตริชใช่ไหมเราดูออสตริชตัวนี้นะครับตัวไอออสตริชตัวนี้เขามีชื่อว่าแจ็ค อ่าแจ็คเป็นผู้หญิงผู้ชาย เป็นผู้ชายเรามองแจ็คเราว่าแจ็คมันโตยังครับ ยังโตแล้วแล้วก็จะมีน้ำหนักตัวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ
ไม่ได้ไม่ขาดไม่ขาด
เดี๋ยววันนี้ลุงว่าจะให้ทุกคนนะครับออกมาจับนกกระจอกเทศ ทุกคนต้องเดินออกมา เดินออกมาแบบนี้เลยครับนี่คือยาย่า เดี๋ยวยาย่ายาย่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย เป็นผู้หญิงตอนนี้อายุสี่เดือนสี่เดือนแล้วนะครับใครที่ไม่กล้าจับแจ็คนะเดี๋ยวมาจับยาย่ามาลูบคอยาย่าได้เหมือนกันยาย่าก็คือไม่มีฟันเหมือนกันนะครับไม่มีฟันเหมือนกันอ่า แต่คนที่จะมาจับยาย่าได้นี่หมายถึงว่าอายุยังไม่เกินเจ็ดขวบนะ แต่ถ้าใครเกินกว่าเจ็ดขวบแล้วแจ็คเท่านั้นนะครับแจ็คอย่างเดียวเลยนะครับไปที่แจ็คเลยแต่ถ้าใครยังไม่ถึงเจ็ดขวบโอเคมายาย่าได้นะครับอ่ะโอเคนะฮะ
ไอ้แค่จับแจ็ค
อ่ะ เอาละก่อนจะจับนกกระจอกเทศตอบคำถามให้รู้ว่าหน่อย ใครตอบสิบคะแนนเหมือนเดิมจำได้ไหมตอนแรกที่บอกไว้ว่าไอ้ตัวเนี้ยในตัวเดียวของมันเนี่ยแต่ว่ามันเป็นที่สุดในโลกถึงกี่อย่าง ใช่ความสามารถมันเป็นที่สุดในโลกถึงสามอย่างใครรู้บ้างว่าสามอย่างนี้มีอะไรยกมือไก่นะไข่อะไร ไข่อะไร ไข่อะไร ไข่นกใช่ป่ะโอเคนะครับมันยังเป็นนกที่มีอะไร ไข่ ทำไมอะ อะไรนะ ใช่ไม่มีปีกที่ไหนอะมีเนี่ยปีกขนาดเบ้อเร่อเลยนี่ไง เนี่ย โอ้โหเนี่ยพัดเย็นเลยอะ ออกเท่ก่อนผู้หญิงลุกขึ้นก่อนเลย ไปครับขอให้โชคดีขอให้ปลอดภัยไปเลยไม่กลัวก่อนไม่กลัวก่อน ลูกพอมาเรียกชื่อแจ็คเอ้ยอย่างนั้นอย่างนั้น โอเคเบลอยู่ไหมครับมามิ มามิดัมเบล
ยิ้มหน่อยไอ้แคร์
มามิดัมเบลอยู่ไหมครับ
ยิ้มหน่อย ไอ้แคร์มองกล้องลูก
คุณแม่ดัมเบลอยู่ไหมครับ คุณพ่อก็ได้ครับ อยู่ไหมครับ คุณพ่อหรือคุณแม่ดัมเบลอยู่ไหมครับ
อาเคส ยาย่าดังๆ
อยู่ฝั่งนู้นเลยอะครับ เอ่
<laughs>
อ นะครับ
โอ้
เออใส่ขาสั้นตัวเดียวโดดน้ำกับน้องได้เลยครับเล่นน้ำกับน้องได้
เก่งเว้ย ไหนอาเกต
ได้เลยครับคุณพ่อเชิญ
อ๋อ
ครับผม
เป็นแค่จะตกหรือเปล่า
อ่าคุณพ่อท่านใดสะดวกเล่นน้ำกับน้องนะครับชูชีพอยู่ทางด้านนู้นนะครับสามารถลงไปเล่นน้ำกับน้องได้เลยนะครับ
โอ้ โอ้ โอ้
ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเลยตรงเรือสีฟ้าเลยนะครับ
กล้าไหม เฮ้ยกล้าว่ะ เอแค โอ้ โอ้
อ่าไปได้เลย
โห
โอ้ยเก่งมาก ให้แม่ไปรอฝั่งนู้นนะ
โอ้อาเขต
ไปต่อไปต่อไปต่อวิ่งมาจับ
อาเขตเกาะหลัง อาเขตเกาะหลังน้าแล้วน่ะ
จับ ดีมากไปต่อเลยไปต่อเลย จับ เยี่ยมไปต่อเลย
ตอนนี้ก็เด็กๆก็เล่นน้ำกันนะฮะ
ป๊าจมครับป๊าป๊า
เหยียบดิโอเค เอแคเล่นสไลเดอร์ไหม อ่าคิวต่อไปเอแค มาแล้วมาแล้ว โอ้ เอแค โอ้โห นิ่มๆเลย ที่นี่สวนลุงอ้วน โอ้ เอแค
โอ้โหถ้าแอนหลังตกน้ำแน่ๆเลย แอนตัวไปข้างหน้าไว้ก่อน แอนไปข้างหน้านั่นแหละอย่างนั้นอย่างนั้น โอเค เออเออ โอเคอย่างนั้นเดินเร็วเลยเดินเร็วเลยปึ๊บแอนไปข้างหน้าไว้
เออไม่เอา เอแค
เดินมาหน่อยเดินมาหน่อย
อย่ากลัวอย่ากลัว
เจอยัง เจอกบสักตัวยัง กบจริงปะน่ะ เหรอ นู่นนู่น นั่นหัวมันโผล่อยู่นั่น เคสแจ็คแล้วเคส เคสเคส เคสนู่นหันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทาง
นู่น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 หันหน้าไปนู่น
เคสเคสหันมา เขตได้กบไหนไหนไหนป้าดู เขตครับเขตพี่แคร์นู่น
เอาพี่แคร์จับบ้างพี่แคร์ ขอจับขอจับกับอาเขตบ้าง
พี่แค่ระวังโดนเพื่อนข้างหลังค่ะระวังโดนเพื่อนข้างหลัง
ไปเลย
สองสามไป
ว้าว พอยัง เอาอีกทีนึง
คนละสองครั้ง
พี่ภูมิ พี่ภูมิเบาๆ ภูมิเบาๆพี่ภูมิ มาเร็วมาเร็ว น้องรอแล้ว สองสามไป
โอ้
อ่าโอเคครับ
อ่า
ลงมาเลยนะครับ แหมนี่นะ ยกเรือขึ้นมา สอง
โอ้
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจับที่เริ่มครับ
สวัสดีเป็ดสิ
อืม ทำไมมีหนวดล่ะนั่น
เกด
เออไปโกนหนวดดีกว่า
เกดมาใส่รองเท้าลูก
หืม ทำไมมีหนวด หนวดนะนั่น ไปใส่รองเท้าครับ
มันไปมันไม่ไปแล้ว
ไอ้แคร์มาโชว์พ่อ
มันดี
โอ้
เดี๋ยวมันออกจากอ่าง
ภาษาอังกฤษคืออะไร
ก็ได้
เออ
ไหนคอกเขาได้
ระวังมันดิ้นระวังมันดิ้น
เอแคร์ตัวอะไรคะลูกระวังมันดิ้นหลุดมือนะลูก
ระวังดิ้น
อย่าทำมันหล่นนะลูกคอกคอกอะไรนะโค จับบ้าง จับไหมครับ หางเตะเลยเหรอ
อ่า
ระวังระวังระวัง
อ่า เจ็บนิ้วไหมไหนขอดูนิ้วหน่อย
มันกัดเหรอลูก
อ๋อไม่เป็นไร
แม่จับมือค้างนะ
เขตถอย
ระวังถอย